สอวช สี่ ปี ก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังแห่งความร่วมมือ
ประเทศไทยต้องก้าวไปข้างหน้า
ยกระดับผลิตภาพของประเทศ
ด้วยฐานความรู้และนวัตกรรม
พลิกโฉมการอุดมศึกษา
พัฒนาคนอย่างทั่วถึง
ด้วยนโยบาย อววน ที่ตอบโจทย์
การนำพาประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ต้องอาศัยการขับเคลื่อนด้านนโยบายให้พร้อมรับพลวัตการเปลี่ยนแปลงของโลก สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สอวช ก้าวสู่ปีที่ สี่ กับการวางนโยบายด้าน อววน เพื่อเป็นรากฐานให้กับประเทศ
สอวช มีวิสัยทัศน์อยู่ก็คือนำประเทศไทยออกจากกับดักรายได้ปานกลางด้วย อววน การศึกษานี่จะเป็นฐานที่สำคัญที่จะทำให้คนสามารถจะมีโอกาสในการประกอบอาชีพในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
เราต้องสร้างเศรษฐกิจของเราอยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้นี้ให้ได้ ซึ่งมันจะมีมูลค่าเพิ่มสูงมาก คืองานวิจัยเนี่ยทำให้ได้องค์ความรู้ ถ้าเปิดไป commercialize ได้ นะนำไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ อันนั้นจึงจะเกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจกลับเข้ามาอย่างมหาศาล
ถ้ามันเปรียบเทียบกับ Innovation Country ชั้นนำสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่นนะครับเราจะเห็นว่านโยบายต่างๆที่สอวชทำจริงๆทัดเทียมกับที่อื่นนะครับ การมองภาพในอนาคตหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่ผมมองว่าไม่ด้อยไปกว่านั้นเลย และการที่มีสอวช นโยบายที่หันมามองสตาร์ทอัพตัวเล็กๆมากขึ้น อันนี้ครับจะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันแหละ
กระบวนการพัฒนาแบบเดิมๆนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยในการทำงาน ที่สำคัญคือการใช้ความรู้ด้วยในการกำหนดนโยบายต่างๆ สอวช กำลังจะกำหนดบทบาทและทิศทางของประเทศให้ก้าวกระโดดด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรม
การที่เรามีสอวชทำหน้าที่กำหนดแผนและก็นโยบายในการพัฒนากำลังคนหรือว่าเสริมสร้างศักยภาพของคนให้เป็นไปตามโจทย์ความต้องการของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง
สอวช จึงเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะเชื่อมต่อภาคปฏิบัติการจัดสรรงบประมาณนะครับ เข้ากับภาคนโยบาย คือคณะรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับสูงกำหนดทิศทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศ
ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา สอวช ได้ทำงานร่วมกับพันธมิตรทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมจากทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างสรรค์นโยบายและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืน ด้วย สี่ เป้าหมายใหญ่ของประเทศที่ สอวช จะร่วมขับเคลื่อน ปลดล็อกไทยสู่ประเทศพัฒนาแล้ว ผลักดันให้ประเทศหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางสู่รายได้สูง ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเศรษฐกิจนวัตกรรม ปลดล็อกไทยไขวงจรคนจน ยกระดับฐานราก ผ่านการขยับสถานะทางสังคมของคนในกลุ่มฐานราก ด้วยการศึกษาและโอกาสด้านการประกอบการ ปลดล็อกไทยสร้างคนให้ขับเคลื่อนประเทศ ให้มีฐานกำลังคนสมรรถนะสูงเพียงพอรองรับการพัฒนาในอนาคต ปลดล็อกไทยบรรลุเป้าหมายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร เพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุข ขจัดอุปสรรค รองรับโอกาสใหม่ให้กับประเทศ ด้วยศักยภาพด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม
Core value สำคัญอันหนึ่งของ สอวช ก็คือเราใช้คำว่า nation first นะประโยชน์ของประเทศมาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาทำงานร่วมทุกคนก็จะไปในทิศนี้กันนะครับ
เราก็ต้องทำงานกับต่างประเทศด้วย ทำงานกับโลกด้วย โลกนี้ไม่ได้หยุดนิ่ง เรากำลังวิ่ง เขาเองก็วิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งเร็วกว่าใน speed เดิม ถ้าเราอยากจะเคลื่อนไปสู่การพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง
สอวช เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกับพันธมิตรต่างๆ เพราะปัญหาในโลกอนาคตนะครับจะเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมาก
ทำอย่างไรที่จะให้ภาครัฐหน่วยงานวิจัยของภาครัฐทั้งหมดเลยนะฮะ เป็น พี เอ็ม ยู ด้วยเป็นฟังก์ชันต่างๆของทางกระทรวงต่างๆเนี่ย reach out ออกไป ไปถึงเอกชนนะฮะไปทำงานร่วมกันกับเอกชน
การมีสอวช การมีนโยบายหลาย ๆ อย่างที่ support ผ่านการคัดกรองหมดแล้วว่า เราควรจะเดินไปทางไหน น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราอยากสร้างครับ นวัตกรรม innovation ต่าง ๆ มันมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น
ภาพที่อยากเห็นในอนาคตก็คือภาพของความร่วมมือในการขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางเดียวกันในหลายๆภาคส่วน
พันธมิตรสำคัญมากที่จะต้องเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ และสอวชเนี่ยเวลาทำงานเราทำกับพันธมิตรนะครับ แล้วเราก็ให้ความสำคัญตรงนี้สูงนะครับ
ในอนาคตประเทศจะเผชิญกับความท้าทายในอีกหลายรูปแบบ ทั้งสภาพแวดล้อม โครงสร้างทางสังคม และการแข่งขันทางนวัตกรรมที่รุดหน้าอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันคนในประเทศจะต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเท่าเทียม สู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าให้สังคมเดินหน้าได้อย่างยั่งยืน
เพราะทุกก้าวของประเทศสำคัญ เราจึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลลัพธ์ด้วยพลังจากนโยบาย อววน.